อย่างตึงอพวกเปิด 3 แข้งไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ทีมชั้นนำเมืองเบียร์ที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลหากได้ชาบี อลอนโซกุมบังเหียนแทนเยอร์เกน คลอปวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 อย่างตึงอะบอกเลย เปิด 3 แข้ง ห้างขายยา ไบเออร์ เลเวอร์คูเซน ทีมชั้นนำในศึกบุนเดสลีกา เยอรมนีที่จะย้ายมาหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหากได้ตัวชาบี อลอนโซเทรนเนอร์ชาวสเปนเข้ามากุมบังเหียนแทนที่เยอร์เกน คลอปเป็นที่เข้าใจกันว่าเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาว่าเยอร์เกน คลอปประกาศแจ้งข่าวร้ายกับพลพรรคเดอะค็อปจะอำลาตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากรู้สึกหมดไฟในการทำงาน หลังจากที่คว้าแชมป์รายการสำคัญๆมาหมดแล้วทุกราย ซึ่งชื่อของชาบี อลอนโซที่กำลังนำห้างขายยาไบเออร์ เลเวอร์คูเซนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ถูกหยิบยกให้เป็นหนึ่งตัวเต็งในการลุ้นเข้ามาเป็นแม่ทัพแห่งชายคาแอนฟิลด์คนใหม่ ซึ่งถ้าหากว่าชาบี อลอนโซย้ายเข้ามาคุมทีมจริงๆ ตัวเขาน่าจะพาแข้งที่รู้ใจมาด้วย ซึ่งจากหลายสื่อระบุว่านักเตะที่กุนซือรายนี้มันชื่นชอบเป็นพิเศษประกอบไปด้วยฟลอเรียน เวิร์ตกองกลางชาวเยอรมนีเฌเรมี แบ็คขวาซ้ายลุย และปิเอโร อินกาปี แนวรับที่ถนัดยืนทางซ้าย ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าได้มาจริงจะเป็นการเติมความแข็งแกร่งได้พอสมควร